ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 30 กันยายน 2566 ครับ เงินคนแก่ เงินผู้พิการ เงินเด็กแรกเกิด ในเดือนตุลาคมนี้จะได้กี่บาท มาดูกันนะครับ เริ่มจากปฏิทินก่อนเนาะว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ทุกคนจะได้รับเงินประมาณวันที่ 10 ตุลาก็คือวันอังคารนั่นเองครับ เริ่มจากกลุ่มผู้สูงอายุยังได้เท่าเดิมนะครับ 600 ถึง 1,000 บาทตามขั้นบันไดผู้สูงอายุ กลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้พิการยังได้เหมือนเดิมครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 อายุมากกว่า 18 ปีได้รับ 800 บาท และเด็กแรกเกิดนะครับ หรือเงินอุดหนุนบุตรยังได้ 600 บาทเหมือนเดิมครับ นี่คือตารางการจ่ายเงิน 3 กลุ่มเปราะบางในเดือนนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดจะให้ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาได้ และพรุ่งนี้สตังค์มีไลฟ์สดอย่าลืมโทรมาพูดคุยกันนะครับ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นที่ช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตังค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ